วันนี้เมืองทองทีวีของเรามีภาพบรรยากาศ Behind the Scene ของคุณพลกิเลนพยอง SCG Muangthong United ของเรามาฝากนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับแอดมินของเราได้เดินทางมาเก็บภาพบรรยากาศฝึกซ้อมของคุณพลกิเลนพยอง และสัมภาษณ์สารัชอยู่เย็นถึงความพร้อมก่อนที่จะบุกเยือนสโมสรชัยนาทฮอนบิลในโปรแกรมไทยลีกนัดที่ 31 นะครับ แต่ระหว่างที่กำลังสัมภาษณ์อยู่นั้นนะครับพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับก็ขออาสามาเป็นโปรดิวเซอร์มาเป็นตากล้องจำเป็นนะครับเพื่อควบคุมการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ครับ
เกมนัดที่แล้วมีการ rotation นักเตะประมาณสัก 8-9 คนเป็นยังไงบ้างครับ สดชื่นขึ้นไหม
ก็สดชื่นขึ้นครับ ก็เราได้พักกลางสัปดาห์ด้วย แล้วก็ มีเวลาฟื้นฟูค่อนข้างพอสมควรเวลาฟื้นฟูค่อนข้างพอสมควร
เดี๋ยว
โอ้มั่วเลย
ก็ไปได้ก็มันโฟกัสได้
เดี๋ยว
มั่วเลย
ก็ไปได้ก็มันโฟกัสได้โอ้โห
นี่เขาถ่ายนิ่งๆเขาถ่ายนิ่ง
รู้แล้วก็
เดี๋ยว
มึงไม่เคยเห็นไอ้นี้เหรอต่างประเทศอ่ะ
ๆไป
แต่พอแกเป็นตากล้องนะครับแกมีการโยกสายไปสายมานะครับจนแอดมินต้องถามว่าจะโยกทำไม
มั่วเลย
ก็ไปได้ก็มันโฟกัสได้โอ้โห
นี่เขาถ่ายนิ่งๆเขาถ่ายนิ่งเวลาฟื้นฟูค่อนข้างพอสมควร
เดี๋ยว
มั่วเลย
ก็ไปได้ก็มันโฟกัสได้โอ้โห
นี่เขาถ่ายนิ่งๆเขาถ่ายนิ่ง
รู้แล้วก็
เดี๋ยว
มึงไม่เคยเห็นไอ้นี้เหรอต่างประเทศอ่ะ
โอ้โหแหมแกศึกษามาดีนะครับพี่อุ้มแกบอกว่าตากล้องที่ต่างประเทศนะครับเวลาสัมภาษณ์จะต้องมีการโยกย้ายไปมานะครับ
แคบหน้าแคบแคบมันต้องมีดิโอ้โหถามไปเลยคุณเป็นคนถามถามไปดิ
เสียงานเสียการเนี่ย
ไม่เสีย
เดี๋ยวรอที
ผมเรียนมา
นั่นครับแกบอกว่าแกเรียนมาทางด้านนี้อีกด้วยล่ะครับเรียนนิเทศศาสตร์ทางด้านวิทยุโทรทัศน์มาใช่ไหมครับพี่อุ้ม
เรียนเกี่ยวกับกล้อง
เรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬา
มึง
ถามไปดิโอ้โหผมโฟกัสได้อยู่แล้ว
โอ้พุ่งกลับอารมณ์เสียเลยโอ้
กัดมั่วเลย
ผมคิดว่าผมต้องพิจารณาคนที่มาถามใหม่แล้ว
นั่นถึงขนาดจะต้องเปลี่ยนคนสัมภาษณ์เลยทีเดียวนะครับแหมเดี๋ยวขัดใจโปรดิวเซอร์อุ้มไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องทำตามเขาสักนิดหนึ่งนะฮะ
พร้อมยังเวลาผมต้องไปซ้อมบอลต่อเร็ว
อย่าโยกนะอย่าโยกนะ
อย่าโยกนะ
5 4 3 2 เกมที่เราได้พักครับเราได้พักครับเราได้พักครับมีการ rotation นักเตะ8-9 คนเป็นยังไงบ้างครับสภาพร่างกาย
พี่ผมฝากให้พี่มุ้ยหน่อย
ระหว่างสัมภาษณ์ไปก็เริ่มมีการระแวงแล้วครับว่าโปรดิวเซอร์ cameraman ของเรานะครับจะมีการส่ายกล้องไปมาอีกหรือเปล่านะครับ
เจหรืออย่างพี่มุ้ยเป็นไงบ้าง
หลังจากสัมภาษณ์ครู่ใหญ่นะครับพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันแกก็ปล่อยให้หน้าที่ของการเป็นตากล้องเนี่ยเป็นของน้องบอลชัยวัฒน์บูราณแทนนะครับแหมระหว่างที่เจ้าบอลชัยวัฒน์บูราณเป็นตากล้องอยู่นั้นนะครับดูนะครับว่าทิสตองโดฝรั่งน้อยของทุกคนจะทำอะไรครับตากล้องจำเป็นของเมืองทองทีวีของเราบ้างครับ
ได้มีเวลารวมได้มี
ครับ ครับครับแต่ยังไงแล้วเป้าหมายยังไงแล้วเป้าหมายยังไงแล้วเป้าหมาย
แม่กว่าบทสัมภาษณ์ตังสารัชอยู่เย็นจะเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี ก็เล่นเอาเหนื่อยเลยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของคนที่ถูกสัมภาษณ์อย่างสารัชอยู่เย็นนะครับ ว่าเวลามีตากล้องเป็นพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันและน้องบอลชวัฒน์บูราณทั้งสองคนนะครับ สามารถจะเปลี่ยนอาชีพจากการเป็นนักฟุตบอลมาเป็นโปรดิวเซอร์หรือว่ามาเป็น cameraman ได้หรือไม่อ่ะไปฟังพี่ตังสารัชอยู่เย็นพูดถึงทั้งคู่กันครับ
สุดท้ายฝากอะไรถึงตากล้องจำเป็นวันนี้
ก็เตะบอลดีกว่าครับอย่าเป็นเลยครับไม่ว่าจะเป็นชัยวัฒน์หรือธีราทรอะไรเงี้ยก็ไปเตะบอลนะครับอย่ามาเป็นเลยพวกตากล้องอะไรเงี้ย
โอเคครับ thank you ครับ
สั่งคัดด้วยครับ
ครับ
<laughs> และนี่นะครับคือภาพบรรยากาศ behind the scene ที่หาชมได้ยากนะครับ พี่อุ้มธีราทรบุญมาทันจะเข้ากล้องมาเล่นมุกตลกมุกฮาแบบนี้กับเขาสักที นานๆจะได้เห็นแบบนี้นะครับ และหวังว่าจะถูกอกถูกใจสาวกกิเลนผยองของเราไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับภาพบรรยากาศ behind the scene ของคุณพลกิเลนผยองของเรานะครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามติดช่องของเมืองทองทีวีของเราด้วยนะครับ
ผมเรียนมา
เรียนเกี่ยวกับกล้อง
เรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬา
ไอสัตว์มึง เตรียมก่อนดิอย่าเล่น
ถามไปดิโอ้โหผมโฟกัสได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวนะ
โอ้พุ่มกับอารมณ์เสียเลยโอ้
โฟกัสมั่วเลย
มัน
คัด
ผมคิดว่าผมต้องพิจารณาคนที่มาถามใหม่แล้วถ้าอย่างนี้
โอเค
โอ้
พร้อมยัง
โอเค
เฮ้ย
เสียเวลาผมต้องไปซ้อมบอลต่อเร็ว
อย่าโยกนะอย่าโยกนะ
อย่าโยกนะ
5 4 3 2เกมที่แล้วได้พักครับตัง
นี่พี่อยู่ไหน
ครับ
มีการ rotation นักเตะ8-9 คนเป็นยังไงบ้างครับสภาพร่างกาย
พี่ผม